โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ ก็วันนี้นะครับเปิดตู้กาชาใหม่กันนะครับ เป็นตู้ของอ่าสงครามเลือดพันปีนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสามตัวละครใหม่นะที่จะเข้ามานะครับ ที่เข้ามาแล้วดิเออนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ จะมีเบียคุยะเนาะ มีลูเคียแล้วก็เรนจินะครับ ในภาคของสงครามเลือดพันปีนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปง่ายๆเลยนะ แต่ละตัวเป็นยังไงก็เบียคุยะก็จะเป็นตัวเอาไว้ลงด่านเอาไว้ลงหอตีกิวได้เหมือนกันนะครับ ตัวเก่ง แล้วก็ลูเคียจะเน้นตีกิวเป็นหลัก เพราะว่ามี boost เกี่ยวกับในการตีกิวแล้วก็มี skill สองที่เป็น super boost ด้วยนะครับ ส่วนเรนจินะครับเรนจิเป็น PVP นั่นเองเนาะตัวนี้อ่าตัวนี้เอาไว้แก้ทางโอริฮิเมะเขียวได้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดถ้าไม่ผิดนะ เพราะว่ามันจะไปบล็อกพวกการ boost แล้วก็การ debuff อะไรพวกเนี้ยนะครับ ของสีเขียวกับสีน้ำเงิน อืม ถ้าจะไม่ผิดนะ ประมาณนั้นนะครับ มานะครับ มาดู rate กาชานะ ก็ถ้าจำไม่ผิดตู้นี้ผมเคยสรุปไปแล้วว่า rate มันอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะนี่ไง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ step ก็ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ ห้า step จะการันตี ห้า ดาว หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้า step กับ ห้าสิบ step เนี่ย เราจะได้ตัวนะครับ ที่สามารถเลือกตัวละครได้ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็เลือก หนึ่ง ใน สาม ตัวหน้าตู้นั่นเองแล้วนี่ไงนะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าโชคดี หวังว่าจะโชคดีนะ เพราะว่ารู้สึกว่าผมเปิดกาชาช่วงหลังๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเกลือหรือว่าโดนหนักนะครับ มา step แรกกันนะครับ อืม โอเค ลุงมาก่อน แต่ว่าจะเป็นตัวสามตัวหน้าหรือเปล่า
あんた、致命的だぜ。
เรียบร้อยครับ ตัวร่วมตู้ โอ้โห ตัวนี้ผมมีแล้ว น่าจะไอ้นี่ไปแล้ว เป็นตัวนี้เป็นดาวแดงนะนะครับ ออกมาตัวอย่างเก่าเลย อ่ะ step ที่สองว่าไง ไม่มีอะไรนะครับ ไปต่อ step ที่สามนะครับ หรือว่าผมจะโดนอีกแล้วเนาะตู้นี้ <laughs> ดวงไม่ค่อยมีว่ะหลังๆนะ
それが僕の美学。
step ที่สี่นะ step ที่สี่แล้วยังเรายังตัวแบบ เอ้ย เอ้ยลุงเหรอ
私の爆撃は
อ้าวโห แบบนี้แหละ
防げないのよ。
แบมบลี่ นะครับตัวนี้มียังวะ ยังไม่มีนะครับ เอาไปทำ เอาไปทำเพชรนะครับอืมตัวนี้ก็ ไอ้ อ่ะนะครับ step ที่ห้านะครับ การันตีห้าดาวเนาะ ใครเอ่ย
雑魚に握らす刀はねえ。
อ๋อขอถ้าเป็นภาษาไทยก็หลังตู้ ตัวนี้ผมแบบ เอ่อโอเอสเนี่ยผมแบบมีเกินแล้วนะ คือเขาเรียกไงตัวนี้มันเป็นดาวแดงใช่ไหมแล้วก็ปลดเนก ห้าทับห้าไปแล้วแล้วก็มีล้นมาอีกสามสองสองสามตัวอีกนะ เอ้ย แปลกๆนะ <laughs> step ที่หกนะครับยังไม่ได้สักตัวเลยหน้าตู้หนึ่งในสามตัว ปฏิเสธไหมล่ะโอริเมะ ขอบคุณนะครับก็ขอเป็น อ่ะเออเบลยับมาก่อนปะ
王家の優越、味わうがよい。
ไม่ใช่ว่ะปู ปูมันดี พี วี พี นะแต่ว่า อยากได้ตัวหน้าตู้หนึ่งในสามตัวนะปู ต่อ นะครับผม ตัวอะไรครับผม
天上天下、
มาว่ะลูเคียผมว่า
ありとあらゆる刃と流派は私の手に。
ลูเคีย ใช่ไหม อ่ะที่ผานะ ได้ยินเสียงผู้หญิงมันนึกว่าลูเคียป้า
僕はクインシーだ。ホローやアランカルを助けることはできない。
เฮ้ย อืม ตัวมันเก่าแล้วเนาะ อิชิดะนะครับเอาไปฟาร์มน้ำหอมตัวดอก เฮ้ย step ที่แปดนะยังไม่มาเลยอ่ะ ยังไงครับ โอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบ ไปนะครับ ขอตั้งหนึ่งตัวก่อนได้ไหมเล่า เออ โอ้โห โอ้โห ออกมาสามตัว
名前は。
แต่ไม่ลุง อ่ะ การันตีนะครับห้าดาวหนึ่งตัว
この名前を呼べるまで苦労したぜ。
เรนจิ เออ ตัว pvp ไม่ได้ แม่ผมไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะเรนจิ ผมอยากได้เบียคุยะนะครับ จริงๆเลยคือผมอยากได้เบียคุยะ เพราะว่าเบียคุยะร่างใหม่ๆที่มันจะ ออกมาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไปครับผม แล้ว ปฏิเสธไหมเล่า อืม
俺の氷輪丸は。
Let's go Let's go Let's go Let's go
悪い。
โดนอีกแล้ว ตัวนี้ผมโดนอีกแล้วนะ สเต็ปสิบสามนะครับ เฮ้ย โอ้โห มันมาแบบนี้แหละ เฮ้ย
過去に疑問があるのかい？
อ่าได้อยู่นะ และเบียคุยะ
心配いらねえよ。俺が守ってやる。
เฮ้ย ไหนเบียคุยะผมวะ เฮ้ย ไหนวะเบียคุยะ เอ้า ไม่ใช่อ่ะ
挽回を奪われたことで、私は千本桜の真髄を今一度見極めることができた。
นี่แหละ เซนบงซากุระ <laughs> มาแล้ว โอเค ก็จะออกนะ อ่ะ ได้ไปแล้วนะครับผม ก็เหลือลูเคียเท่านั้นนะครับ อันนี้จะเป็นการันตีเปล่า เอ้ย รอเลยสองครั้งนะ การันตีห้าดาวหนึ่งตัว แล้วเปลี่ยนเป็น อืม
義理立てか。
เอาผมสุดนะตู้นี้ เอาละครับ นี่แหละ ถ้าลูเคียมาก็คือ ครบนะครับ แต่มันจะออกหรือเปล่าล่ะ และ
豪華の優越、
ปูใช่ไหม
味わうがよい。
ปัดซบ
豪華の優越、
double ปู
味わうがよい。
นี่มัน double ปู ปู่มันรักอะไรผมขนาดนั้นวะ อ่ะ ผมไม่เปิดหนอนแล้วนะ อืม ถึงแม้ว่าผมก็ยังอยาก จริงๆอ่ะตู้นี้ผมอยากได้แค่สองตัวนะ ก็คือลูเคียกับ เอ่อ เบียวคุยะ สองคนพี่น้องนะครับ ส่วนเลนจิได้ก็ดีนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจริงๆ อ่ะ แต่ผมคงไม่เปิดต่อนะ เพราะว่าเพชรผมไม่ค่อยมีแล้ว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว <laughs> เรามาดู ว่า ตู้นี้สิบห้าสเต็ปเราเกลืออะไรกันขนาดไหนนะ และนี่คือสิ่งที่เราได้มาในครั้งนี้นะครับ ปู ปูไปเล่น พี วี พี ได้นะอืม ปูมาแล้วเนี่ยสามตัว นะครับเบียคุยะกับเรนจิมาอย่างละหนึ่งตัวแล้วก็มีอิชิดะนะครับวันนี้ร่างพันปีอะ ใช่ปะ จำไม่ได้แล้วแล้วก็มีป้านะครับป้านี่ก็ยังเก่งอยู่นะอืมนะครับใช้ตีกิวเล่นได้ แล้วก็แบมบีนะอืมนะครับตัวนี้โอ้โหแล้วดู ดูนี่นะอันนี้ยังจะมาอีกอะตัวเนี้ยนะครับผมเจ้าตัวโอเอสึนะโอเอสึนี่ผมมีแบบไอ้นี่นะ ดาวแดงมันเป็นห้ามันเป็นดาวแดงเนาะแล้วก็เป็น ห้าดาวห้าทับห้าแล้วด้วยแล้วมีเกินด้วยประเด็นนะครับโอเอสึ เนี่ย อ่ะ ตันแล้วนะครับแล้วก็มีข้างนอกอีก อยากจะบอกเธอเอาไว้นี่ อยู่ไหนวะนี่ <laughs> ของเก่ามีอยู่สองแล้วนี่มาอีกนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเปิดกาชานะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครเปิดก็ขอให้ได้กันเร็วๆนะอย่าให้โดนเยอะแบบผมนะซึ่งหลังๆนี่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ติดตามดูผมก็จะเห็นว่าผมเปิดกาชาเนี่ยโดนค่อนข้างเยอะนะบางทีโดนไป เอ่อยี่สิบห้า step หรือว่าไปเอาตั๋วเลือกตัวละครเลยนะอืม นะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครเปิดได้อ่าได้กี่โลก็สามารถคอมเมนต์กันได้เนาะนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับลาไปกับเบียคุยะ หล่อเท่